สวัสดีครับ ความรู้จากตอนที่แล้วผมได้แนะนำในส่วนของการเปิดกะปิดกะแล้วก็การขายสดไปแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำในเรื่องของการขายเชื่อกันต่อนะครับ โอเคก็ไปที่เมนูขายเชื่อนะครับ ก็เลือกลูกค้านะครับ ก็ เหมือนกันตรงนี้นะครับเลือกลูกค้าที่เราต้องการจะขายเชื่อนะครับ แล้วก็ ยิงสินค้าด้วยตัวบาร์โค้ดนะครับเหมือนเดิมนะครับ แต่รอบนี้นะครับผมจะยิงบาร์โค้ดด้วยอุปกรณ์ นะฮะจำได้ไหมครับว่าคลิปที่แล้วผมมีการแนะนำอุปกรณ์ตัวสแกนเนอร์บาร์โค้ดไปนะครับก็คือตัวนี้ นะฮะเดี๋ยวผมจะลองยิงให้ดูนะครับ สักอย่างละ5 ซองนะครับ 1 2 3 4 5 2 3 4 5นะครับ กับดูที่ตัวแอปเห็นไหมฮะอย่างละ5ซองถ้าผมยิงปาร์ตี้อีก5ซอง นะฮะก็จะลงเป็น10ซองแบบนี้นะครับ อันนี้ก็คือการใช้ตัวสแกนเนอร์บาร์โค้ดเข้าช่วยนะครับ โอเคนะครับทีนี้ อีกส่วนหนึ่งนะฮะในส่วนของการขายเชื่อก็คือเราสามารถดึงเงินมัดจำนะครับมา อ้างอิงได้นะครับ โดยการ กดลูกศรลงนะครับแบบนี้ นะครับ ก็สามารถดึงมาได้นะครับโดยของเจ้านี้นะครับก็คือคาชายเนี่ย นะครับมี300บาทนะครับ ยอดเงินของบิลใบนี้75บาทก็จะ ระบุยอดเงินให้นั่นเองนะครับ75บาทนะครับ อันนี้คือการอ้างอิงกับมัดจำนะครับส่วนตรงลูกดวงตานั้นนะครับเป็นการดูว่ารายการเงินมัดจำทั้งหมดของคาชายเนี่ยมีเท่าไหร่ นะครับคงเหลือเท่าไหร่นั่นเองนะครับ อันนี้คือตัวละเอียดเงินมัดจำได้นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็ติ๊กถูกเพื่อเซฟข้อมูลด้านขวาบนเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็คือการขายเชื่อนะครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งนะครับการขายเชื่ออีกแบบหนึ่งก็คือ การอ้างอิง Sale Order นะครับ คือตอนขายสดผมอ้างอิงตัวใบเสนอราคาให้ดูแล้วนะครับอันนี้จะอ้างอิง Sale Order ให้ดูก็คลิกที่รูปมือนะครับ แล้วก็เลือก ตัว Sale Order ที่ต้องการนะครับแบบนี้นะครับ อันนี้คือการอ้างอิง Sale Order นะครับ แล้วก็ติ๊กถูกเพื่อเซฟข้อมูลไปนะครับ ตัวอย่างที่3นะครับในส่วนของการขายเชื่อที่ผมจะแนะนำเพิ่มเติมก็คือ ในส่วนของสินค้าเนี่ยปกติเราจะคุ้นกับการเลือกสินค้ายิงบาร์โค้ดกันใช่ไหมฮะรอบนี้ผมจะ เลือกสินค้านะครับ ผมเลือกลูกค้าเป็นคาชายก่อนละกัน นะครับ ผมจะไม่เลือกแถบสินค้าแล้วจะไปฝั่งบริการบ้าง นะครับ เลือกบริการบ้าง เห็นไหมฮะแบบนี้ นะครับ จะได้ครอบคลุมเคสทั้งสินค้าแล้วก็งานบริการนะครับ ก็ติ๊กถูกเพื่อเซฟนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือเคสต่างๆในการคีย์ซึ่งเราสามารถดูข้อมูลในการคีย์ขายเชื่อนะฮะที่เมนูรายการเอกสารนะครับ ข้างล่างเมนูขายเชื่อตรงนี้นะครับ ซึ่งสามารถกรองข้อมูลว่าใบไหนที่ยังค้างชำระได้ด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ทั้งหมด 3 ใบเนี่ยมันค้างชำระทั้งหมดอยู่แล้วนะครับ เรายังไม่ได้ไป คีย์ใบเสร็จนะครับ ถ้าต้องการยกเลิกนะฮะการขายเชื่อก็นะครับ กดเข้ามาในรายการที่เราต้องการนะครับ แล้วก็ ด้านขวาบนนะครับ คือขั้นตอนเหมือนกันนั่นแหละนะครับ ในเรื่องของการยกเลิกเอกสารต่างๆนะครับ อันนี้ผมมายกเลิกแล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องของการปริ้นนะครับ ฟังก์ชันเดียวกันนะครับ ก็คือออก A4 นะครับ แชร์ให้เพื่อนให้ลูกค้านะฮะทาง Line Facebook นะฮะ Messenger หรืออีเมล แล้วก็เซฟเป็นไฟล์ก็ได้ นะครับ หน้าตาก็จะเป็น ใบส่งของนะฮะถ้าใบกำกับนะครับนั่นเองนะครับ เดี๋ยวผมลองแชร์และเปิดไฟล์ให้ดูนะครับ คือข้อมูลเนี่ยนะฮะจะถูกเก็บไว้ในเครื่องเราด้วยนะครับ อันนี้ก็สามารถกดเข้าไปดูได้แชร์ให้เพื่อนทางไลน์นะครับ อันนี้ก็คือ นะครับ หัวจะเป็นใบส่งของถ้าใบกำกับภาษีถ้าใบแจ้งหนี้นะครับ อันนี้ก็คือขายเชื่อนะครับ ผมซูมให้ดูนิดหนึ่งนะครับ แบบนี้นะฮะ ชื่อลูกค้าของเราเห็นไหมฮะข้อมูลที่เราบันทึกไว้นะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่าง ก็จะเป็นยอดรวมนะครับ ในอนาคตระบบ e-tax ที่กำลังจะมาเนี่ยนะครับ ระบบนี้สามารถรองรับได้เลยนะครับ ก็จะสะดวกกับร้านค้าหรือว่าผู้ประกอบการหรือว่าบริษัทที่จด e-tax นะครับได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับ ลงทุนไม่สูงมากนะครับ ระบบนี้นะครับ โอเคครับ ก็อันนี้ก็คือการบันทึกรายการขายเชื่อนะครับ สำหรับคลิปหน้าเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของการลดหนี้นะครับ คืนของไม่คืนของบันทึกยังไงนะครับผม ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ